สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการถอดสลักข่าวนะครับวันนี้มีเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนเกี่ยวกับการแก้ไข รัฐธรรมนูญนะครับซึ่งมีความเห็นจากคุณวัฒนาเมืองสุขสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยนะครับมีความเห็นที่ยาวพอสมควร คงต้องขออนุญาตลงรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับผู้สื่อข่าวไปถามเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดในการที่จะแก้ไข รัฐธรรมนูญซึ่งกำลังดำเนินการกันอยู่ในกระบวนการของ กรรมาธิการนะครับแล้วก็เข้าใจว่าคุณวัฒนาเมืองสุขเอง ก็มีชื่อที่น่าจะเป็นหนึ่งในกรรมาธิการ 45 คนนะจากในส่วนของพรรคเพื่อไทยที่จะส่งไปทำหน้าที่นะครับซึ่งก็จะมีเวลา 30 วันในการแปรยติก่อนที่จะส่งกลับเข้าสู่รัฐสภาเพื่อพิจารณาในวาระ 2-3 คุณวัฒนาเมืองสุขได้ให้ความเห็นบอกว่า ถ้าพูดถึงรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2550 นั้น ตัวโครงสร้างองค์กรต่างๆไม่เป็นปัญหา แต่การวางโครงสร้างต้องฟังให้ดีนะครับแต่การวางโครงสร้างการเข้าสู่อำนาจและการตรวจสอบต้องทำใหม่ ทั้งนี้จากปัจจัยปัญหาทั้งหมด 5-6 ประการด้วยกัน นะแล้วคุณวัฒนาเมืองสุขก็ได้หยิบยกทั้ง 6 ประการมา พูดถึงนะครับ หนึ่งนั้นคุณวัฒนาบอกว่าดุลยภาพแห่งอำนาจของรัฐธรรมนูญฉบับปี 50 นั้นไม่สมดุลเพราะอำนาจอธิปไตยแบ่งเป็น 3 ส่วน นะรัฐธรรมนูญมาตรา 3 เขียนไว้ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นผ่านฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการแต่ปรากฏว่าฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติกลับตรวจสอบฝ่ายตุลาการไม่ได้เลย คำว่าตรวจสอบไม่ได้แปลว่าแทรกแซง ก่อนตัดสินคดีไม่มีใครไปยุ่งกับคุณแต่ถ้าตัดสินแล้วผิดทำนองครองธรรมต้องตรวจสอบได้ว่าทำไมตัดสินแบบนั้นหรือถ้าไม่ให้ประกันตัวทำไมถึงไม่ให้แต่วันนี้คุณไม่มีสิทธิ์อย่างว่าเพราะกฎหมายไม่เปิดช่อง นะผมเป็นตัวแทนประชาชนหากตรวจสอบการใช้อำนาจของประชาชนไม่ได้ มันก็ผิดปกติแล้วนี่คุณวัฒนาเมืองสุขว่าอย่างนั้นนะครับประการที่2บอกว่าองค์กรอิสระก็ขาดการตรวจสอบ ขัดกับหลักนิติรัฐเรื่องความรับผิดชอบทางกฎหมาย นะประการที่3บอกว่าการเข้าสู่อำนาจขององค์กรตามรัฐธรรมนูญก็ไม่สัมพันธ์กับอำนาจ เช่นสวถ้าให้แค่กลั่นกรองกฎหมายไม่ต้องไปเสียตังค์เลือกตั้งเลือกคนดีคนมีความรู้มาแต่ถ้าจะใช้อำนาจอธิปไตยลอยมาแบบนี้ไม่ได้นะว่างั้นนะครับ ส่วนประการที่ 4 ก็บอกว่าบทบัญญัติเป็นอุปสรรคต่อการแก้ปัญหาประเทศ เช่นมาตรา 67 ที่กำหนดให้ท้องถิ่นสามารถขัดขวาง การใช้อำนาจของรัฐบาลกลางได้แม้จะเป็นประโยชน์สาธารณะ หรือมาตรา 190 จะไปเจรจาที่ไหนต้องขอสภาก่อน นะคุณวัฒนาบอกว่าไม่มีใครที่ไหนเขาทำกัน แล้วก็ประการที่5นะครับบอกว่าบทบัญญัติขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศโดยเฉพาะกรณีศาลฎีกาแผนกคดีนักการเมืองที่เป็นศาลเดียวจบ นะ6กฎหมายที่ดีคุณวัฒนาบอกว่าต้องเข้าใจง่าย กฎหมายฉบับใดที่ต้องจ้างทนายมาตีความถือว่าเป็นกฎหมายไม่ดีใช้ไม่ได้ คุณวัฒนาก็บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ ได้นำไปสู่การตีความอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจะต้องมีการแก้ไข นี่ก็เป็นเหตุผล6ประการที่คุณวัฒนาเมืองสุขสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็กลายเป็นประเด็นร้อนนะครับ ก็ต้องยอมรับแหละครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นยังไม่มีใครสามารถชี้ชัดได้นะครับว่าจะไปแก้ในหมวดใดมาตราใดบ้าง เพราะว่าเรื่องของกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นคงจะไม่มีใครไปกำหนดได้ ในขณะนี้นะครับถ้าใครจะพูดถึงหรือวิพากษ์วิจารณ์ก็คงจะเป็นการพูดในเชิงวิชาการหรือว่าการวิเคราะห์มากกว่าที่จะไปชี้ชัดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะว่ากระบวนการที่ได้มีการดำเนินการกันอยู่นั้น เป็นกระบวนการที่เพียงแต่ไปเปิด ช่องในมาตรา 291 ของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2550 นะครับที่จะให้มีการจัดตั้งคณะบุคคลที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นสภาร่างรัฐธรรมนูญนะจะมีจำนวน 99 คน 100 คน 150 คนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สภารัฐสภาจะไปพิจารณากำหนดกันจะมีที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดเลือกตั้งส่วนหนึ่งสรรหาส่วนหนึ่งสรรหาจะทำอย่างไรนั้นกระบวนการก็เป็นเรื่องที่รัฐสภาเป็นผู้กำหนดทั้งสิ้นหลังจากที่ได้คณะบุคคลที่เรียกว่าสภายกร่างรัฐธรรมนูญจึงลงไปสู่เนื้อหาแล้วครับว่าจากนี้ไปจะมีการแก้ไขยกร่างกันในประเด็นเรื่องอะไรความคิดความเห็นเหล่านี้อาจจะถูกนำส่ง เข้าไปในสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญก็เป็นไปได้นะแต่ว่าท่านจะ รับหรือไม่รับจะนำไปแก้ไขหรือไม่อย่างไรก็คงจะเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันนะในชั้นนี้ก็ต้องฟังว่าอย่างนี้แหละครับว่าความคิดความเห็นทั้งหลายหรือแม้กระทั่ง กลุ่มที่กำลังจะออกมาเคลื่อนไหวเพื่อคัดค้าน หรือแม้กระทั่งพรรคฝ่ายค้านอย่างประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็มีการเคลื่อนไหวนะบอกว่าถ้าจะแก้ต้องไม่แตะอย่างน้อย3เรื่องนะไม่แตะหมวดพระมหากษัตริย์ไม่ฟอกผิดให้กับใครคนใดคนหนึ่งไม่แตะเรื่องศาลองค์กรอิสระอันนี้ก็เป็นการมองแบบกว้างๆเป็นหลักกว้างๆนะครับยังไม่สามารถที่จะชี้ชัดลงเป็นรูปธรรมอะไรได้จนกว่าอย่างที่เรียนแหละครับมีสภาร่างรัฐธรรมนูญเห็นตัวตนเรียบร้อยเห็นที่มาเรียบร้อยพอจะเดาทิศทางได้ว่าที่มาอย่างนี้ แนวโน้มของการแก้ไขจะเป็นอย่างไรตอนนั้นถ้าวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าพูดกันก็คงจะพอมีประเด็นหรือมีน้ำหนักที่จะถกเถียงกันได้มากขึ้นนะครับรวมทั้งเมื่อมีการลงมือยกร่างกันอย่างจริงจังนะตรงนั้นแหละจะชัดเจนแหละครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องใช้ศัพท์ว่าเป็นการ โยนก้อนหินถามทางครับเช็คกระแสเช็คเรตติ้งนะผู้คนในประเด็นต่างๆเหล่านี้จะมีความเห็น ชอบไม่ชอบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะซึ่งก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้การทำงานในการ ยกร่างหรือว่าแก้ไขนั้นสามารถเป็นไปในทิศทางที่ประชาชนเสียงส่วนใหญ่ต้องการอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นักการเมืองก็คงจะถนัด จัดเจนในการดำเนินการกันนะครับเราเป็นประชาชนก็ติดตามเป็นระยะระยะไปแต่ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับยังมีเวลาที่จะติดตามเรื่องนี้อีกพอสมควรทีเดียวเอาละครับนี่ก็คือเรื่องร้อนๆของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาที่เรื่องร้อนๆเรื่องที่2ครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ www.bangkokvoice.com